ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูมีเว็บดีๆมานำเสนอนะคะสำหรับคนอยากดันโพสให้ทุกคนมองเห็นเนาะ เอ่อดันความคิดเห็นให้เปิดกว้างมากขึ้นนะคะ เพิ่ม engagement ให้ตัวเองเนาะขออนุญาตพาทุกคนไปที่หน้าเว็บนะคะ หน้าเว็บก็จะเป็นประมาณนี้ สำหรับคนที่สนใจกดสมัครใช้งานวันนี้ได้เลยค่ะ พอกดเข้ามาแล้วกรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะคะและอย่าลืมกดฉันเป็นมนุษย์ด้วยค่ะสุดท้ายแล้วกดสมัครใช้งานได้เลยค่ะ และถ้าหากท่านใดนะคะมีทะเบียนบัญชี Google อยู่แล้วสามารถลงทะเบียนด้วยบัญชี Google ได้เลยค่ะ สำหรับหนูหนูมี user อยู่แล้วหนูขออนุญาตกลับใช้ user ตัวเองนะคะ พอมาถึงหน้านี้ใครที่ได้ user แล้วมีรหัสแล้วลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็เข้าไปที่คำสั่งซื้อใหม่ค่ะ เข้ามาหน้าเว็บแล้วก็จะประมาณนี้เนาะมีให้มีตัวเลือกให้เลือกมากมายเลยถูกแอปพลิเคชันเลยแต่วันนี้เราอยู่ที่หัวข้อ Facebook เนาะเราไปที่ Facebook ค่ะ มันเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะคลิกไปตรงนี้เลยค่ะเราจะเพิ่มคอมเมนต์เนาะ เลือกนี่คอมเมนต์แล้วมาเลือกบริการอีกทีนึงค่ะว่าเราอยากได้แบบไหน มีหลายบริการเลยแต่หนูขอเลือกเป็นตัวแรกให้พี่ๆดูก่อนนะคะ ตัวลิงก์ตรงนี้ให้เรากลับไปที่โพสต์ของเราค่ะกดแชร์ค่ะแล้วก็คัดลอกลิงก์มานะคะกลับไปที่หน้าเว็บค่ะกดวางลิงก์ได้เลย พอวางลิงก์แล้วเรามาใส่คอมเมนต์ได้เลยค่ะว่าเราอยากได้แบบไหนนะคะใส่ไปขั้นต่ำสิบนะคะ ค่ะหนูกำลัง ใส่นี้ก่อน ทุกคน อ่ะทุกคนหนูใส่คอมเมนต์ให้ทุกคนดูแล้วนะประมาณนี้เนาะอ่ะพอใส่ไปแล้วนะคะเรากดสั่งซื้อได้เลยค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเห็นแถบสีเขียวของทางเว็บนะคะทางเว็บทำการยืนยันให้เราแล้วว่าได้รับคำสั่งซื้อของเราแล้วเรียบร้อยหากท่านใดยังไม่มั่นใจไปที่ประวัติการสั่ง ประวัติการสั่งซื้อก็จะอยู่ออเดอร์แรกนะ ให้ทุกคนจำเลขออเดอร์ของเราไว้ดีๆเนาะเป็นเลขนี้นะคะต่อไปเป็นบริการเติมเงินค่ะหนู เป็นที่บริการเติมเงินนะ บริการเติมเงินจะมีอยู่ห้าช่องทางค่ะนี่ Wallet ค่ะ ค่ะทองอ่างเปาค่ะคริปโตค่ะแล้วก็ชิวเพย์ค่ะกรอกยอดเงินได้เลยค่ะแล้วก็กดเติมเงินตรงนี้เนาะสำหรับใครที่อยากแนะนำเพื่อนนะคะไปที่แนะนำเพื่อนได้เลยค่ะ แล้วก็คัดลอกลิงก์ของเรานะส่งให้เพื่อนหากเพื่อนของพี่ๆนะคะคลิกลิงก์ของพี่เข้ามาใช้งานนะพี่ก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นพิเศษ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากได้ความช่วยเหลืออยากเร่งยอดหรือมีปัญหาขัดอะไรไปที่ตัวช่วยเหลือได้เลยค่ะ อ่าแล้วมาแจ้งหัวข้อตรงนี้นะคะแล้วก็แจ้งปัญหาตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลขออเดอร์ที่หนูให้จำข้างต้นเอามาใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ช่องข้อความนี้เอาไว้สำหรับคนที่อยากแจ้งปัญหาเพิ่มเติมให้แอดมินเนาะ สามารถใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็แนบไฟล์ได้ด้วย สุดท้ายแล้วกดส่งตั๋วได้เลยค่ะ อ่า แล้วมีอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ติดต่อทางไลน์ค่ะ ให้คลิกเข้าไปได้เลยนะทางไลน์ มันจะเข้าไปที่ช่องช่องแชทเลยเนาะ จะมีแอดมินคอยตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ อ่ะ ตอนนี้หนูขออนุญาตพาทุกคนไปที่โพสต์เนาะ เพื่อดูอัปเดตเนาะ ตอนนี้มีแค่สี่คอมเมนต์นะ ผมขออนุญาต refresh ทุกคนดูนะคะ อ่า เห็นไหมคะทุกคน ยอดเพิ่มขึ้นมาแล้ว ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเอง เหมือนหนูเพิ่มไปแค่สิบคอมเมนต์เนาะ แต่ว่าทางเว็บแถมมาให้อีกประมาณ แปดถึงเก้า คอมเมนต์เลย เว็บนี้เขาแจกดีจริงๆเลยทุกคนใช้เวลาไม่นานด้วย อ่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ เว็บดีๆแบบนี้หรือการเพิ่ม engagement ให้ตัวเองนะคะ เอ่อ สามารถคลิกลิงก์ใต้โพสต์นี้ได้เลยค่ะ หรือใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะ แล้วฝากติดตามหนูด้วยนะคะ วันนี้หนูไม่มีอะไรแล้ว หากมีอะไรดีๆมาเสนอ หนูจะกลับมาอีกนะคะ ฝากดูหนูด้วยนะ ขอบคุณค่ะ